สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับวันนี้ก็จะมาชวนคุยกันถึงธรรมะภาคปฏิบัตินะคนที่เป็นธรรมะภาคทฤษฎีปริยัติอย่างเดียวเนี่ย ก็ฟังไปก็จะได้หลักการนะแต่ว่าไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก เพราะยังไม่เคยเห็นของจริง วันนี้จะเป็นธรรมะภาคปฏิบัติสำหรับผู้ที่ฝึกเจริญสติภาวนานะโดยเฉพาะการฝึกสติปัฏฐานสี่สติในกายนะครับสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมนะทำมาอย่างต่อเนื่องนะด้วยหมวดธรรม ใหญ่ที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดแรกๆนะครับการฝึกสติปัฏฐานสี่ไม่ง่าย ต้องมีสัมมัปปธานสี่นะมีความเพียรต่อเนื่องมีความเพียรนะครับที่จะละบาปอกุศลนะที่ยังไม่เกิดเนี่ยไม่ให้เกิดนะเพียรที่จะนะละบาปอกุศลที่เกิดแล้วนะให้มันหายไป นะแล้วก็เพียรที่จะ รักษานะกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดนะครับ เพียรเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นแล้วก็เพียรรักษากุศลธรรมที่เกิดแล้วให้เกิดต่อเนื่อง หมายความว่ากุศลธรรมที่เพียรให้เกิดนะยังไม่เกิดหรือเกิดให้เกิดต่อเนื่องเนี่ยก็คือสตินั่นเอง สติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรม ซึ่งผมเล่าให้ฟังหลายรอบหลายครั้งแต่ก็ต้องพูดซ้ำๆนะครับถึงความสำคัญของสติปัฏฐานสี่ แต่การที่จะฝึกสติปัฏฐานสี่แล้วเจริญก้าวหน้าต้องประกอบด้วยสัมมัปปธานสี่ความเพียรที่ผมเล่าไปแล้ว ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่นะทำอย่างต่อเนื่องด้วยใจรักนะเพื่อจะนำไปสู่ความดับทุกข์นั่นเองโดยทั้งจิตนะมีธรรมะที่เป็นใหญ่ห้าประการคืออินทรีย์ห้านะแล้วก็มีกำลังของจิตที่ทรงตัวในพละห้านะครับก็จะเจริญก้าวหน้าไปในนะโพชฌงค์เจ็ดไปถึงอริยมรรคแปดนั่นเองท่านก็จะบรรลุผลนะสำเร็จตามที่ต้องการนะครับ คราวนี้ธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยนอกจากจะพูดถึงหลักการในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการแล้วเนี่ย นะเวลาปฏิบัติไปจริงๆความก้าวหน้าในสติปัฏฐานสี่นะสติในกายเนี่ยเวลาเราเห็นไหมเคลื่อนไหวหันซ้ายหันขวาเนี่ยนะ เงยหน้าก้มหน้านะคู้แขนเหยียดแขนเนี่ยให้มีสติรู้อยู่ในอิริยาบถที่เปลี่ยนแปลงไปอิริยาบถเก่าดับไปอิริยาบถใหม่เกิดขึ้นนะก็เห็นจิตเปลี่ยนแปลงนะเห็นจิตไม่เที่ยงเหมือนกันเห็นเวทนาไม่เที่ยงเห็นจิตไม่เที่ยงเห็นธรรมไม่เที่ยงนะมีความแปรปรวนไม่มีตัวตนที่แท้จริง การเห็นอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยนะทำให้เราสามารถนะคำว่าเราคือจิต มันสามารถวางความเป็นกลางได้ มาเพราะมันเห็นว่าไม่ว่ารูปและนามนะสิ่งใดเกิดขึ้นก็ดับไปเป็นธรรมดา นะมันเมื่อคนที่เจริญสติปัฏฐานสี่บ่อยๆ นะไม่ว่าจะเป็นสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมไม่ว่าท่านจะเดินจงกรมนั่งสมาธิก็แล้วแต่ เมื่อจิตท่านพัฒนาไปเรื่อยๆนะ นะจนเรียกว่าสติมันเกิดบ่อยๆเห็นบ่อยๆในกายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มันก็จะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกายเวทนาจิตธรรมที่เราเรียกว่ารูปและนาม นะมันก็เกิดแล้วก็ดับทั้งสิ้น ใครที่ฝึกอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอาจจะนับเป็นเดือนนับเป็นปีก็แล้วแต่ นะจิตเนี้ยมันก็จะเห็น นะคำว่าเห็นคือสติ นะเมื่ออยู่ในจิตสติประกอบกับจิต นะมันก็เห็นเรียกว่าอบรมจิตด้วยปัญญา นะอบรมจิตด้วยปัญญาด้วยสมาธิ มันก็จะเห็นว่า นะรูปและนามเนี่ยมีความเกิดแล้วก็มีความดับเป็นธรรมดา เห็นอย่างนี้บ่อยๆใครที่เห็นอย่างนี้บ่อยๆเห็นอย่างนี้บ่อยๆนะแล้วจิตเนี่ยมันไม่เข้าไป ลักษณะคือเข้าไปพัวพันในอารมณ์นะไม่เกิดความรู้สึกว่า รักชอบนะหรือว่าเกลียดชังนะมันอยู่เป็นกลางๆ นะลักษณะของจิตที่มันอยู่เป็นกลางๆเนี่ยในขณะที่มันเห็นสังขารนะที่ปรุงแต่งพร้อมจิตเนี่ยเกิดแล้วก็ดับ นะลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่าจิตนะมันจะเกิดนะสิ่งที่เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ คำว่าสังขารุเบกขาญาณเนี่ยเป็นคำผสมนะสามคำนะครับ คำแรกก็คือมาจากคำว่าสังขาร สังขารถ้าเราแปลก็แปลว่าสิ่งที่ปรุงปรุงแต่งก็ไม่ผิด อย่างเช่นว่าเรามีกายสังขารเนี่ยสิ่งที่ปรุงแต่งกายเนี่ยก็คือลมหายใจลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยปรุงแต่งกายให้ตั้งอยู่ ถ้าลมหายใจดับ พูดง่ายคือเราไม่หายใจก็คือตายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปรุงแต่งกายนะเราก็เรียกว่ากายสังขารก็คือลมหายใจ ในจิตมนุษย์ก็เหมือนกันมันมีสิ่งปรุงแต่งอยู่ ซึ่งเรียกว่าสังขารธรรมเนี่ยนะสิ่งที่เป็นนามธรรมก็มีทั้งกุศลธรรมอกุศลธรรมแล้วก็ธรรมที่เป็นกลางๆ เพราะฉะนั้นธรรมต่างๆที่ประกอบร่วมกับจิตนะเกิดแล้วก็ดับพร้อมจิตเนี่ยนะเราก็เรียกสิ่งนั้นว่าสังขาร นะที่เป็นนามธรรม นะส่วนลมหายใจก็เรียกว่าสังขารที่เป็นรูปธรรมนะที่ประกอบกับกาย เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นสังขารเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไม่ว่าจะเป็นรูปกายเกิดแล้วก็ดับไม่ว่าจะเป็นนามธรรม นะกุศลธรรมอกุศลธรรมเกิดแล้วก็ดับ เมื่อเห็นเกิดดับบ่อยๆนะจิตมันก็จะมีความเรียกว่าไม่เข้าไปพัวพันหรือว่าง่ายคือไม่เข้าไปยึดถือมาเป็นอารมณ์ของมัน นะมันก็เหมือนกับว่าสักแต่ดูสักแต่เห็นแต่วางความเป็นกลางๆลักษณะแบบนี้มันจึงมองเห็นสังขารนะด้วยใจที่เป็นกลางก็เรียกว่าสังขารบวกกับอุเบกขา อุเบกขาบอกว่าวางใจเป็นกลางๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นะฝึกเจริญสติภาวนาในภาคปฏิบัตินะมาถึงสังขารุนะสังขารุเบกขาญาณญาณก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นคำสามคำนี้รวมกันก็คือสังขารคือสิ่งปรุงแต่งนะไม่ว่าเป็นรูปธรรมนามธรรมอย่างเช่นลมหายใจเข้าออกหรือว่ากุศลอกุศลที่ปรุงแต่งจิตนะเนี่ย นะแล้วก็คำว่าอุเบกขาก็คือจิตที่วางความเป็นกลาง นะไม่เรียกว่าสุขทุกข์นะกับอารมณ์ที่มาปรุงแต่งนะไม่ว่าจะเป็นรูปหรือว่านามกายกับใจนะ แล้วก็สิ่งที่ไปรู้เห็นเนี่ยก็คือญาณญาณก็คือปัญญา เพราะฉะนั้นสามคำนี้มารวมกันก็เรียกว่าสังขารุเบกขาญาณนะก็แปลว่าสังขารบวกอุเบกขาแล้วบวกกับญาณคือปัญญาก็คือการรู้เห็น ว่ารูปและนามนะสังขารที่เป็นรูปธรรมนามธรรมเนี่ยมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมีความเป็นไตรลักษณ์ ก็เห็นอย่างเงี้ยนะเกิดดับเกิดดับเกิดดับใจก็วางความเป็นกลางที่จะไม่เข้าไปยึดไปเกาะนะเอามาเป็นอารมณ์นะเอามาเป็นตัวเรียกว่าเป็นความสุขความทุกข์มันมีความวางเป็นกลางๆคือเห็นเป็นเฉยๆมีความเกิดดับเป็นธรรมดา มันใครที่มองเห็นถึงสังขารุเบกขาญาณเนี่ย แต่ว่าจิตท่านใกล้ถึงอริยมรรคอริยผลแล้ว นะอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งนะในญาณสิบหก ที่ใกล้เข้ามาถึงนะครับอนุโลมญาณ นะครับโคตรบูญาณ นะครับมัคคญาณผลญาณ นะครับปฏิเวคญาณนะเพราะฉะนั้นอันนี้เรียกว่าเข้าใกล้ละ บางคนเขาเรียกอันนี้ว่าญาณที่สิบเอ็ดนะสังขารุเบกขาญาณนี่คือญาณที่สิบเอ็ด นะก่อนเข้าถึงสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะก่อนที่จะเข้าถึง อนุโลมญาณนะครับโคตรภูญาณนะครับมัคคญาณผลญาณนะปฏิเวทขญาณ นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้นะครับก็เรียกว่าธรรมะภาคปฏิบัติ นะซึ่งแน่นอนนะบางคนบอกอ้าวอันนี้ก็ไปต่างจากภาคทฤษฎียังไงต่างจากโสรถญาณต่างจากญาณสิบหกยังไง ในทฤษฎีเขียนไว้เป็นอย่างนี้ แต่ในของจริงทำงานเร็ว แต่ว่าสังขารุเบกขาญาณเนี่ยนะครับยังไม่ใช่ว่าใครที่เห็นสังขารุเบกขาญาณบ่อยๆแล้วเนี่ยบรรลุนะเป็นอริยบุคคลแล้วยัง ผู้ที่เห็นสังขารุเบกขาญาณบ่อยๆเนี่ยแค่จิตท่านใกล้ถึงอริยมรรคอริยผลเฉยๆแต่ท่านยังเห็นได้อีกหลายๆครั้งหลายๆวันหรือจะเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือน แต่เกิดขั้นมาถึงตรงจุดนี้แล้วเรียกว่าใกล้ที่จะเข้าถึง การเปลี่ยนโคตรนะก็คือเข้าถึงปรากฏการณ์มรรคสมังคีเข้าถึงปรากฏการณ์มรรคจิตผลจิตแล้วนะเราสู่กันฟังนะครับในธรรมะภาคปฏิบัตินะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ